ต้มกะทิผักหวานป่าไม่ได้กินนานแล้ว คุณแม่ถึงกับลวกแล้วก็เก็บแช่ฟรีซไว้ให้ เป็นผักหวานป่า คนใต้เรียกว่าผักพูม ไม่รู้ว่าคนจังหวัดไหนเรียกอะไรบ้าง แต่คนไชยาเรียกผักพูมค่ะ เมนูนี้ซาร่าเป็นคนถ่าย คุณแม่ปฏิบัติงานตั้งแต่ปอกมะพร้าว คั้นกะทิเลยค่ะ ต้มกะทิผักพูมบอกเลยว่าชอบกินตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็หากินยากมาก จะต้องกลับมาบ้าน และจะต้องกลับมาในช่วงของฤดูกาลของเขา หรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่าเขาอาจเป็นทั้งปีหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ ส่วนผสมไม่มีอะไรมากเลย มีกะทิ กะปิ แล้วก็หอมแดง เติมเกลือเล็กน้อยค่ะ พอน้ำกะทิได้ที่เราก็ใส่ผักหวานลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวเพียงเล็กน้อย ชิมรสตามชอบ ซาร่าก็จะทานกับน้ำพริกมะม่วงแล้วก็ผักพื้นบ้านค่ะ ผักตามข้างรั้ว